นึกไม่ถึงเลยว่า ดาบน่ะ จะไม่ยอมสังหารเจ้าปีศาจ มันดันหนีไปได้
ข้าพอนึกภาพออกว่าตอนนั้นอันตรายแค่ไหน
พวกท่านน่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันหรอก
นี่ท่าน อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปนักซี่ เจ้าสวรรค์จงขุยผู้นี้คือมือปราบปีศาจอันดับต้นๆของโลก
ถูกต้อง
ถูกต้องแล้วล่ะ
<laughs>
ท่านเป็นหัวหน้ามือปราบกล้ามาดูถูกพี่ใหญ่ได้ยังไงกัน
เฮ้ยพวกเจ้าหยุดนะ
พี่ใหญ่ไม่น่าห้ามเลย
เมื่อวาน หมาป่าปีศาจได้สังหารคนในเมืองชาวหูอีกรายหนึ่งแล้ว
เรื่องนั้นน่ะข้าช่วยอะไรเจ้าไม่ได้หรอกนะ ไม่มีใครอยู่เรื่องนี้ได้หรอก
ทำไมพูดเช่นนั้น
ทำไมเหรอ โลกนี้น่ะไม่ได้มีแค่คนดีกับคนชั่วแต่ก็ยังมีคนที่อยู่ตรงกลางด้วยนะ
มือปราบเฉิงในเมื่อเป็นปีศาจ ก็ควรถูกกำจัดนะ
อยากจะหัวเราะเป็นภาษาฝรั่งเศส ขอให้เป็นอย่างนั้นก็แล้วกันนะ
น่าหมั่นไส้นัก